สวัสดีครับผมคลิปนี้เจอกันอีกแล้วครับ ตัวนี้เราอยู่กับตัว Power Amp Formula X นะครับผมรุ่น FX 1500 นะครับผม ตัวนี้นะครับส่งมาไกลเลยครับผมจากจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันพังอะนะ พี่เขาบอกว่ามันไหม้ควันขึ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม จะเสียหายมากน้อยขนาดไหน ตรงไหนที่มันไหม้ที่ตรงไหนที่มันควันขึ้นโอเคไปดูเลยครับเครื่องตัวนี้นะครับพี่ทางบ้านส่งมาซ่อมนะครับจากจังหวัดน่านนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าข้างในนั้น มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ยังไม่เคยแกะเลยครับตัวนี้ สภาพยังใหม่กิ๊กเลย มาผ่านมือหมอแล้ว มือผมนี่แหละ ไม่ใช่หมอ อ๋อนี่ครับผมไม่ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ด้วยนะครับผมไม่ชุดจ่ายไฟครับผม โอ้รุ่นนี้ หน้าตาแปลกๆครับผมผมก็ยังไม่เคยเจอไส้แบบนี้นะ เดี๋ยวต้องมาลองซ่อมดูครับผม ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอลื้อกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ทุกคนครับตอนนี้ผมแกะบอร์ดมาแล้วนะครับผมสภาพด้านในนี่สุดๆจริงๆนะครับผมชุดจ่ายไฟนี่ไม่รอดนะครับผม ไหม้ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยนะครับฝั่งนี้ก็ไหม้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดดูชุดขยายกันดูนะครับผม ว่าเราจะไปต่อไงดีนะครับเพราะจ่ายไฟเนี่ยคงไม่รอดแน่นอนนะครับผมอันที่เราเห็นว่ามันสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวลองวัดให้ดู ปึ๊บ เสียเรียบร้อยครับผม ไม่ต้องวัดให้เสียเวลาหรอกคือท่อนไหม้ขนาดนี้ ไปหมดทั้งแถบแน่นอนครับผมทั้งสองฝั่งเลยส่วนฝั่งชุดขยายเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะวัดไงดีให้ทุกคนเห็น หมุนมาด้านนี้ดีกว่า เกตเดนซอสนะครับผม เกตเดนซอส เวลาเราวัดในวงจรวัดแค่เดนกับซอสครับผมก็รู้เรื่องครับผมนี่ไงครับ สลับด้านปึ๊บ ไปทุกตัวเลยครับ นี่ครับ ไปหมดเลย งั้นก็คงต้อง ถอดออกให้หมดนะครับผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับผม สำหรับตัว Class-D ตัวนี้นะครับ เราต้องถอดพวกนี้ออกให้หมดนะครับแก้ชุดไฟก่อนนะครับเพื่อจะมาดูว่าโมดูลตัวนี้ทำงานได้ดี อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตัว Class-D นะครับผมมันยุ่งยากตรงนี้แหละตรงผลิตความถี่นะครับผมคือ AB มันไม่ยากนะผมเจอตัวเสียเจอตัวขาดนะครับเปลี่ยนใช้งานได้นะฮะแต่ ตัว Class-D เนี่ยจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาไปเปลี่ยนพวกนี้ดูก่อนนะครับผมถอดออกมาก่อนเดี๋ยวจะมาวัดต่อว่าจะทำยังไงนั้นนะครับ ถอดตัวที่เสียนะครับออกมาหมดแล้วครับผมสภาพดูไม่ได้เลยครับขาดขาลุ่ยออกหมดเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับผมเราต้องแก้ชุดไฟให้มันโอเคก่อนนะครับผม ทำความสะอาดให้มันดีๆนะครับ รุ่นนี้นะผมก็ยังไม่เคยเจอนะรุ่นนี้นะครับผมไส้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้อะไหล่เกรดพรีเมียมมากนะครับผมต้องบอกว่าพรีเมียมเลยนะฮะ คือไม่ใช่เกรดอะไหล่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผม คือเขาจัดของดีให้เลยนะครับตัวนี้ Formula-X ตัวนี้นะครับผม ปกติผมเจอรุ่น 1,500 มันไม่ใช่แบบไส้แบบนี้นะครับ มันจะเป็นอีกไส้แบบหนึ่งนะครับ ที่เป็น แผงไดโมดูลคนละแบบกับแบบนี้เลยนะครับ พรีเมียมยังไงเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์อะไรนะ เนี่ยให้ดูอะไร ผมว่าทุกคนยังไม่เคยเจอ ฟึบ เห็นไหมฮะ ไม่เห็น เนี่ยประมาณนี้ อะไหล่ชุดจ่ายไฟเป็นเบอร์ IRF นะครับ IRFP 1405 นะ ปกตินะครับเป็น IRF P 064 แค่นั้นนะครับผมทนกระแสได้100 แอมป์แต่ตัวนี้ทนกระแสได้สูงมาก อันนี้ทนกระแสได้190 แอมป์ครับ เจ๋งไหมล่ะ อะไหล่เกรดพรีเมียมจริงๆแล้วก็ นี่ครับ ฝั่งชุดขยายนะครับทุกคนเจอแค่เบอร์ IRF P 250 หรือว่า260แค่นั้นนะ อันนี้ให้ดูตัวนี้ให้ดูตัวนี้ เป็นเบอร์ IRF P 4229 นะครับผม4229 อันนี้คือว่าเป็นเบอร์แรงเหมือนกันนะครับผมทนกระแสได้เกือบ60 แอมป์นะครับผม ขณะที่แรงไฟ ทนแรงดันได้สูงนะครับผมตัวนี้ ไม่เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปนะ เดี๋ยวผมขึ้นโชว์สเปค Data Sheet ให้ดูนะครับ โอเค ก่อนที่จะมาสนใจตัวนี้ สนใจบอร์ดเราก่อนนะครับ มันจะคืนชีพหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวจัดการบอร์ดไปเลยนะครับ อันนั้นแรกก็คือชุดไฟนะฮะเดี๋ยวป้อนไฟเข้านะครับผม เสียบต่อไฟมาดูซิว่าชุด สร้างความถี่ ผลิตความถี่ที่มาให้กับตัว MOSFET ที่สร้างไฟสูงนะครับผมมันจะรอดหรือเปล่านะ รีเลย์ดังคลิก ชุด protect น่าจะโอเคแต่ว่าไฟที่มาเลี้ยงนี่แหละมาเลี้ยง gate เนี่ย มันโอเคไหม ฝั่งนี้นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ 4.8 4.8 4.8 4.8 ฝั่งบนบ้างนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมือให้ดู โอเคครับผม ชุดไฟเลี้ยงเกตปกติครับ นี่นะครับความถี่มันอยู่ที่ มิเตอร์เครื่องนี้มันวัด ได้สำหรับไฟต่ำๆนะครับผมเจอไฟสูงแล้วเดี้ยงเลยนะครับ อ่านไม่รู้เรื่องนะครับผม ความถี่อยู่ที่ 25K ครับ 25K เฮิรตซ์นะครับผม งั้นเอา MOSFET มาใส่ได้ครับ ชุดจ่ายไฟผมจะใช้เบอร์นี้นะครับผมเป็น IFP 2907 นะครับผม ตัวนี้ทนกระแสได้สูงกว่านะ เพราะว่าอะไรผมถึงใช้ตัวนี้เพราะว่าไอ้เบอร์เนี่ย 1405เนี่ยมันหาไม่ได้นะผมหายากมากแต่เนี้ยเบอร์แรงกว่าอันนี้ทนกระแสได้209แอมป์นะครับผม อันนี้ทนกระแสได้160แอมป์ ส่วนตัวท้องตลาดที่เราเคยเห็นนะครับผม คือเบอร์นี้ครับ064นะครับผม นี่นะครับ064ทนกระแสได้110แอมป์เห็นไหมครับผมนี่นะครับผมแต่ละเบอร์มันจะมีสเปคบอกนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ อะไรนะครับเวลาเราเปลี่ยนนะครับผมสเปคสูงกว่าได้แต่จะต่ำกว่าครับผมเดี๋ยวจะเป็นส่งผลเสียต่อตัว เครื่องเสียงนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับตัวนี้เป็นของเม็กซิโกนะครับผมอะไรมีหลายเกรดนะครับผม เนี่ยครับ Made in Mexico มันจะเป็นขาเงานะครับ เรียบเงานะครับผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็เห็นไหมครับของแท้จะดูง่ายๆเห็นไหม ไอตัวดอทตรงเนี้ยมันจะมีโค้ดข้างในนะครับผม ถ้าของปลอมจะไม่มีนะครับผม ไม่ต้องไปทุบให้ยุ่งยากนะผมแล้วก็ขาจะดู หนาหน่อยนะครับผม ไม่เป็น แบบว่าบางๆคือวัสดุก็ทำมาดีนะดีพอสมควรครับผมดีมากเลยนะครับ เนี่ยฮะไม่โค้ด74อะไรข้างในเนี่ยครับผมแต่ละหลอดจะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่า วิธีการดูอะไหล่แล้วก็วิธีการเทียบอะไหล่เนี่ย ทำยังไงนะครับผมแต่อันนี้เดี๋ยวผม ขอแก้ไขตัวนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ใช้ ใส่ ไป ฝั่งละคู่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันโอเคเราก็ใส่ครบนะครับ เพื่อเป็นการเซฟก่อน งอขาก็เอาตำแหน่งเดียวกันกับเขาแหละ มันจะได้สวยเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วอย่าลืมเช็ค R พวกนี้นะผม RG นะครับผม RG ที่เข้าขาเกตเนี่ย ถ้าขาดก็เปลี่ยนนะ เดี๋ยว MOSFET เราจะพังนะครับผม MOSFET จะไม่เหมือนทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์คือ ถ้าไม่มี ไฟ เข้ามาที่ขา B นะครับผมมันก็แค่ไม่ทำงาน แต่ว่าไอ้ MOSFET เนี่ยมันไม่เหมือนเพื่อนครับผม มัน run นั่นเองนะครับผมคือถ้าไม่มีใครมาควบคุมมันอ่ะมันก็จะ run แบบว่าทำงานเฉยๆดื้อๆเนี่ย แต่ไม่มีการ control เป็นแบบรูปคลื่นพันนะผมคือจ่ายไฟมาเต็ม max เลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้นี่แหละ มันถึง บอบบางแล้วก็พังง่ายนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวงจรนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่สภาพแวดล้อมด้วยนะครับผม ปกติมันก็ไม่พังง่ายๆหรอก ถ้าอันไม่เจอวิกฤตการณ์ อะไรหนักๆมันก็ไม่ขนาดนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเครื่องโดนความชื้นหรือ อะไรมาหรือเปล่าถึงได้ไหม้ขนาดนี้นะครับหรือว่าไฟตกก็มีส่วนนะผม ก็คือไฟแรงดันที่มาเลี้ยงตัวขยายเนี่ย มันตกอาจจะ12เหลือ10เหลือ11เหลือ9อย่างเงี้ย วงจรทำงานเพี้ยนนะครับผม ชุดขยายฝั่งชุดขยายเนี่ยจะดึงกระแสเยอะนะดึงกระแสเยอะทีนี้ โหลดก็มาตกอยู่เนี่ยตัวบูตไฟนะครับผมเพราะว่าชุดขยายตัวนี้ทำงานผิดพลาดนะฮะดึงกระแสเยอะตัวนี้ทำงานหนักนะก็เลยพากันพังไป ตามระเบียบเลยนะ เอายัดตะกั่วให้ครบนะครับ ของแท้นี่ เวลาบัดกรีเนี่ยขาตะกั่วจะติดง่ายมากเลยนะครับผม ถ้าของ เทียมเนี่ย แต่ว่าบางทีก็ต้องได้ขูดขาด้วย อันนี้เจ็บมาเยอะ สำหรับอะไหล่เทียมอะไหล่แท้เนี่ย กว่าจะได้เจอของแท้นะครับ หมดอะไหล่ไปเป็นกอง ถึงจะเจอของดีสักตัว ต้องซื้อกับ เจ้าที่ไว้ใจได้นะผมอะไหล่นะครับผมพวกนี้ ผมสั่งมาก็สั่งมาเป็นทีละล็อตนะครับผม ก็สั่งตรงจากโรงงานเลยนะครับ โอเค เสียบเทสอีกรอบครับ เพราะว่า เราใส่หมดแล้ว ไฟกับรีโมท อ้าวนี่ สว่าง เป็นเพราะอะไร เดี๋ยววัดดูสิ มิเตอร์วัดดูอีกรอบสิครับ วัดเดนกับซอสนะครับผม ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนี่โอเคนะครับผมสำหรับตัวฝั่ง จ่ายไฟของเรา นะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็ปกติดีนะครับผม ฝั่งขานี้เราบ้าง มันก็ไม่มีตัวช็อตนะ ที่ผมไล่เช็คเนี่ย ไม่มีตัวช็อตเลย นะครับ หรือเป็นเพราะ มันเป็นการ ชาร์จพลังงานเข้าตัว เก็บประจุนะลองดูอีกรอบครับผม มันจะรอดไหม ไม่คลิกให้เราเลยครับ เนี่ย เงียบเลย ไม่ใช่แล้วแหละ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงครับ